สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้สิพายาง เขาไปเบิงในนครวัดเนาะพี่น้องเนาะเบิงรอบๆเนาะ ก่อนเฮาสิเข้ามาเฮาก็จ่ายบัตรก่อนเด้อพี่น้องบัตรที่เฮาซื้อไว้นั่นล่ะ มาพาพี่น้องย่างเบิงจักหน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาแล้วเพิ่นก็ว่าให้ย่างเนาะคันบ่ย่างก็บ่คือพี่น้อง ได้มาแล้วก็สิพาพี่น้องย่างจะเข้า นี่ คุณลูกสาวลูกเขยกับพากันย่างเหรอพี่น้อง มาย่างน้ำกันพี่น้อง ย่างถ่ายภาพไปเรื่อยๆเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นน้ำนี่ ย่างถ่ายภาพไปเรื่อยๆ หมองนี้เพิ่นสิบูรณะ บูรณะใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ก็สิย่างพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ เพิ่นก็ว่าให้พากันเข้าไปเบิ่งว่าซั่น แล้วก็สิไป พ้อกันอยู่ทางนอกเนาะพี่น้องเนาะรถเพิ่นก็ไปจอดถ่ายอยู่ทางนอก นี่แหละพี่น้อง พาแวะเวียนเขามาเบิ่ง มาย่างเที่ยวน้ำกันพี่น้อง ย่างเที่ยวน้ำกัน ฮ้อนปานใดก็สิได้มาตัวเพิ่นพามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นพามาแล้ว ฮ้อนปานใดก็สิพามา พาพี่น้องย่างเบิ่ง นี่ทางนี้คนก็สิย่างอ้อมเด้อพี่น้อง คนเพิ่นก็สิย่างอ้อม นี่ ผู้คนมากมายเนาะค่ะ เพิ่นย่างอ้อมเบิ่ง โอ้ลูกสาวลูกเขยเพิ่นก็สิย่างไปทางนี้
បាញ់ Telegram មកខពីរពាន់អត់ទេបង
บ่ ไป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 ย่างลงไป ไป เขาส่วนย่างเข้าไปกับย่างเข้าไปน้ำเขาพี่น้อง ย่างเข้าไปเบิ่งว่า เขาเข้าไปย่างกัน เขาพาย่างเขาห้องก็ต้องย่างเขาน้ำเขาหรอกพี่น้องบุญ โอ้สวยงามพี่น้องเอ้ย
ถ่ายรูปตรงนี้
สวยงาม
มายืนข้างบนนี้
เออมันจังเห็น
ไปอยู่ทางโน้นมันจะสวยงามครับ
เออมันจะได้สวยงามลูก
มันจะเมินแบบ
นี่เบิ่งพี่น้อง
มีที่
คนพี่น้อง คนเพิ่นเป็นไก่พาเที่ยว เออนี่ก็สิเป็นไก่หลายหลายเด้อพี่น้อง สิเป็นหลายซอกหลายมุม หลายซอกหลายมุม
ไปข้างบน
ค่ะ
สวยงาม
ไปข้างบนสวยงามเพิ่นบอก เพิ่นบอกข้างบนสวยงามมากย่างน้ำเพิ่นเบิ่งพี่น้อง
Vet du ikke tar imot hans hjelp, han vil ha penger etterpå.
อืม อืมมีจุดสอบทุกมุม นะคะ ค่ะ อันนี้ทุกซอกทุกมุมพี่น้อง ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งน้ำ อันนี้คือนครวัด อันนั้นเพิ่นออกมาจากหันเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าขึ้นไป เออไปย่างก่อนลูกย่างก่อน เขาว่าให้ขึ้นไปน้ำเขาเพิ่นว่า เดี๋ยวเขาขึ้นไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวถ่ายรูปเขาก่อนเดี๋ยวก็โอ๊ตขึ้นไป
Look look.
เหมือนพี่น้องสวยงาม เพื่อนพี่น้อง ถ่ายลงไป อันนี้เขามาในนี่แล้วมันพระพุทธรูป ย่างไปกับเขาเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเขาทางใน เขาผู้ออกพี่น้อง ผู้เขาก็เขาผู้ออกก็ออก ผู้คนมาทางผีเพิ่นก็ อันนี้ สิมี คนบอกคนเว้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปเบิ่ง โอ้มีหลายซอกหลายมุม อันนี้ทางลงทางพุ่น อันนี้เขาไปซอกซอยสิหลงเด้อ
Er det? Vi går ned.
นิโคลากันยาววุ่น ห้วย คือหลายหม่องลงแท้
Okay, so if you want to take the faces, picture faces of the Bayon Temple, this is the smiling face of Bayon.
Jeg står oppi der.
Please call this face lotus and Bayon smiling face. Bayon
เอื้อ
smiling face
เสื้อสิลงได้
T seven smiling face.
พี่พี่น้อง ทางพี่ก็สิมีแตะไข่พูนบอกนั้นมันถ่ายรูปอยู่ <laughs> อ่า เพิ่นเว้าให้ฟังว่าจังซั่นจังซั่น เออพุ่นน่ะหมู่เพิ่นไปทั่วเด้นั่น ทางนั้นเพิ่นไปทั่ว หลานชาย อันนี้เราก็ต่อคลิปต่อไปพี่น้อง ย่างจากฟังพุ่นแล้วก็สิเมื่อยก็สิพากันนั่งพักเนาะ นั่งพักก็สิขึ้นไปเบิ่ง มองหันคิดว่าเพิ่นเลี้ยงอีแขบ่เขาบอกว่าเพิ่นเลี้ยงอีแขเด้อพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดหยังนี่ อืม อันนี้ป่าธรรมชาติเด้อพี่น้อง ขึ้นไปนำเพิ่น สิย่างต่อไปผู้สาวเขมรหลายโพด ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง พูนอีกฝั่งหนึ่ง เพิ่นลูกสาวลูกเขยเขาย่างฮอดฝั่งพุ่นละ เขาย่างฮอดฝั่งพุ่นละ อันนี้เราสิย่างไปทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ เมืองโบราณเขาเจ้างามงามเลยพี่น้อง ก็ดูแวนตะดมแห่แล้วไปพญาแม่ดม เครียดบ่ไป เออจมปูดปูดบ่ไปน้ำเขา ไปเลย ไม่ได้ดอก เนี่ยจัดการมัน สิเครียดบ่ไปน้ำเขา ฮะ สิเครียดบ่ไปน้ำเขาวะตี ถือใจให้พี่น้อง ถือใจให้แต่ แล่นก้นเขาบอกยางไว้วะ ห้วยพูดน่ะ มานางต้องมองอยู่ พ่อกับแม่ไปหอดไกลแล้วบ่ไปน้ำเขา เขากลับไปทางไหนแต่ อ้อมเตี่ย ไปไปไปแม่บ่ไปน้ำดอกคัน เออ เขาสิเขาไปเบิ้งในหันบ่ไปน้ำเขาพี่น้อง มาหันให้ให้บักน้อยๆ ไม่อยากให้มันนั่งอยู่ผู้เดียวอยากให้มันไปกับพ่อกับแม่มัน พุ่น ทางพุ่นก็สิเป็นนั่น เสียงจักจั่นเล่ไล่ไล่หลายพี่น้อง พุ่น ทางพี่ก็สวยงาม ย่างบ่หอนน้ำเขาดอกพี่น้อง กับพระวนอยู่น้ำมันนี่ล่ะ ให้เขาไปถ่ายรูปมาให้เดี๋ยวเสียเอามาลงให้เบิ่ง คนมาหลายไอ้ชั้นเด้อพี่น้องในเพิ่นเพิ่นมาจากเวียดนามเนาะเพิ่นก็มาเที่ยวคือกัน พูนเด็กน้อยเพิ่น กำลังย่างไปพี่น้อง อันนี้เพิ่นมาจากเวียดนามปะนะ